พามาชมฟ้ามุ้ยครับ ช่อนี้รางวัลชนะเลิศที่1ครับ ประเภทฟ้ามุ้ยสีม่วง ตามมาด้วยที่2ตามมาด้วยสี3แต่เป็นสีออกแสด อันนี้ในกลุ่มของประเภทแวนด้า ครับที่1ชมที่1ช่อนี้ที่1กับที่2อยู่คู่กัน นี่พันธุ์สีส้มครับ นี่ที่3นี่ที่2ครับ ที่1น่าจะ รวยไปแล้ว ประเภทสีส้มครับ ในกลุ่มประเภทแวนด้า จัดโชว์ในช่วงงานประเพณีปีใหม่เมืองครับ ในกลุ่มนี้ คือหลังเสร็จงานก็คือเก็บ นะฮะเชียงใหม่เขาเรื่องชื่อในเรื่องของกล้วยไม้ นี่ประเภทแวนด้าฟ้ามุ้ยผสมกัน นี่เป็นฟ้ามุ้ย นี่พวกแวนด้าอีกประเภทหนึ่ง ก็สวยเหมือนกัน แต่ละชื่ออาจจะแปลกกัน สีแตกต่างกัน นี่ก็อีกสีหนึ่ง แตกต่างกันไป ปลูกง่ายครับ เป็นรากอากาศ แขวนไว้ในที่ชื้น ก็จะออกดอก นะครับ เชียงใหม่จัด ให้ชมถึงที่ 17 กลุ่มประเภทหวาย ฟ้ามุ้ย ให้ชมกลุ่มนี้คือเสร็จงานก็คือเก็บนะไม่ได้ถาวรเหมือนกล้วยไม้พันธุ์อื่นที่ติดกับต้นไม้ถาวรก็เข้าชมได้หลังศาลากลางทุก วันฮะ ริมสระน้ำ ข้างโรงแรมกรีนเลคเชียงใหม่ ที่ประเภท สีส้ม นี่นะครับ มีให้ชมครับที่จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงงานเทศกาลประเพณีปีใหม่เมืองเชียงใหม่ 13-17 เมษายนครับ สามารถชมได้ ให้ชม เสร็จแล้วก็คือเก็บหลัง 17 ก็คือเก็บอย่างเดียว ช่วงนี้ชมได้ประเภทหวายฟ้ามุ้ย ที่1ที่2และก็ที่3อยู่ในกลุ่มนี้ ฟ้ามุ้ยครับ